เอาละครับสวัสดีทุกคนก็มาดูครับอยู่กับผม pearo วันนี้เราจะไปเล่น Shiyu อีกครั้งนึงนะครับก็คือ Shiyu โหมดใหม่เราจะจัดเซตตามปกนะครับคือน้องไบเปอร์และน้องลูซี่ไปโซโล่นะครับแน่นอนนะโซโล่จริงๆนะครับผมไม่จัดทีมแน่นอนนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าเราจะเล่นแค่ด่านเดียวนะครับคือด่านนั้นมีชื่อว่าแป๊บหนึ่งนะ ด่านนั้นไม่ชื่อว่าอะไรนะลืมแล้ว ด่านมีชื่อว่าออมัสโนตนะฮะแล้วก็ด่านที่ห้าเลยครับผมผมจะเล่นด่านเดียวนะซึ่งด่านแบบว่าศัตรูมันจะแพ้ธาตุไฟกับธาตุกายภาพทั้งคู่นะผมเลยจัดน้องได้นะเออผมคาดเดาว่าน่าจะประมาณสิบนาทีกว่าจะเคลียร์ด่านนะครับผมเพราะว่าผมยังปั้นน้องไม่ครบนะหรือไม่สุดนั่นเองผมตีไปประมาณสิบนาทีอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยว status เนี่ยผมจะให้ดูตอนหลังเกมนะเออถ้าเกิดใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจล่วงหน้าเลยนะสำหรับนี้ไปไม่เสียเวลารับไปรับชมดีกว่านะครับ นะครับทุกคนได้เวลาเฉิดฉายผมแล้วครับผมว่าฝากทุกคนฝากกดกำลังใจให้ผมด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กด subscribe ตอนนี้ลิ้นพันแล้ว <laughs> ยังไม่ทันเริ่มลิ้นพันแล้วเลย มาดิวะมาดิวะ หลบ ขอแค่ไม่หลอยหลังขอแค่ไม่หลอยหลังแค่นั้นแหละเฮ้ยระเบิด โคตรแรง โอ้โหระเบิด มึง มึงมึงเป็นศัตรูแบบไหนกันที่แบบว่า ปาระเบิดใส่ตัวเอง <laughs> มึงมึงคนแรกเลยมั้งที่บอกว่าปาระเบิดไฟฟ้าใส่ตัวเองอะเออเออโอ้ตีไม่โดนบันโทล่า <laughs> เออเออ เออเออ เออเออเออ ปั๊บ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 อืมหลบหลบหลบ เออ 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 เฮ้ยเฮียตกใจ เออเออเออ เออ โอ้ยแรงจังวะไอ้เฮีย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย แล้วใครขยันอยู่ข้างหลังกูด้วยเดี๋ยวประเด็น เออ เออ อันตีเลยแล้วกัน <laughs> ขยันมากเลยหุ่นยนต์อะขยันยืนข้างหลังผมมากโอ้โห ไอ้นี่ก็ขยันแบบว่าอือ <laughs> เข้าใจความรู้สึกใช่ไหมทุกคนอืม อีกแล้ว เออ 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 เออเออ ตีสตาร์ไม่ได้ไอ้เวนมึงตาย ฮ่า เรียบร้อย เออ ตัวตัวไม่เคยหวั่นตัวตัวกูไม่เคยหวั่น เฮ้ย ตัวตัวกูไม่เคยหวั่นหรอกบอกให้อืมอืม เออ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  เออ เออ ซัว ฮ่า ปั๊บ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 อืดงืดงืดงืดอืม ฮึ อืม เกณฑ์หมดเฉยๆอือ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  มึงแสไปดิครับไอ้น้องไอ้น้องชาย เออ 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 มึงมาเลยวะมาเลยวะอืมอืมอืม อืม เออ โอ้ยอ๋อหลุดก็ว่าอยู่ เออ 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 มาเลยว่าสามจังหวะสามจังหวะโง่ๆทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอเวน เหนื่อย ไป โอ้โห โดนกูแต่ตอนนี้ผมอะเริ่มเมื่อยนิ้วแล้ว ดูขี้มึงก็หลีกไป อย่าหลีกหลีกไป <laughs> เฮ้ยกูพูดอะไรเนี่ยก็คือมึงก็หลีกไปให้กูตีตัวนี้อย่ามาเกะกะ เออเฮ้อ เฮ้อ ต่อยกูไม่โดนอีกต่อยไม่โดนไม่พอยิงก็ไม่โดน โอ้โห เออเออ เออมาเดี๋ยววะ มาเดี๋ยววะ อืมหืม หืม โอ้ยต่อยไม่โดนยิงไม่โดนทั้งคู่เลยมึงบ้าไหมเนี่ย ยิงโดนหมูกูหมดเลย เออ เออ เออเออตีไม่โดนอ้าวตีไม่โดน เออ โอ้ย โอ้โห เหนื่อยใจชิบหาย เออ เออ ต่อยให้มันโดนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ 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 เออเออ มันต้องอย่างนั้น กูชอบมันต้องอย่างนั้นเออมันต้องอย่างนี้ กูชอบโอเค มันติดสตันเหรอโอ้โหยิงไม่โดนมึงยิงโดนหมูกู กูเหลือจะเชื่ออีกแล้ว <laughs> ยิงโดนหมูก็ ทำทำทำตีแกมึงเหรอ เออ ปาบปาบ โฮมลาม เออ เออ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  เออเออ เออ โอ้โห เออ เออ อืมโอ้ยโอเค ตกใจนิดนึงครับตัวนี้โทษทีทุกคน อืม ตกใจตกใจ มึงมึงบ้าเนี่ยตบกูไม่โดนเฉย เออ โอ้โหหลบทันว่าแล้วมันต้องคอมโบนี้ อืม เอ้ยแม่งเอ้ยกูว่าแล้วต้องตบหน้ากู มึงตบหน้าเมกูมึงตบหน้าเมกูเหรอฮะ เฮ้ยอืม อืม โอ้โหต่อยว่าว โอ้โหยิงว่าว ต่อยว่าวอีกแล้วโอเค โอเค เออ มันโลกเลยเอายิงว่าวอีก โอเคตั้งสมาธิเหลือตัวเดียวแล้วตั้งสมาธิ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากตั้งสมาธิ แค่ตั้งสมาธิ เออ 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 มาเลยวะมาเลยวะ อุ้ยโอ้ frame rate drop หลบไม่เกือบไม่หลบไม่ทัน อืม เออ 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 เฮ้ย จะชะงักทำเฮียอะไรแล้วเออ เออ มึงคิดว่ามึงหล่อมั้งชะงักอยู่นั่นแหละอืม มึงคิดมึงหล่อฮะมึงคิดผิดแล้ว เฮ้ยจุ๊บโอ้โหหลบทันเออเออ เออ เออ burn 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 หา ตายเออ ผมลานเดสวา นี่ไงโอ้โหแต่มันลดมันลดแค่สองหมื่นเองวะแม่งเลยข้ามไม่ตายจริงไหมเนี่ย เออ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  เออเออ เออ เออ โอเค โอเคก็บ้ามันชะงักอืม อืม เออ เออ มึงจะถอยทำไมแล้วเออ ต่อยก็แรง เออ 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 มึงชะงักกูอันกูท่ามึงชะงักกูกดท่าแค่นั้นเลย เออ เออเออเออ อุ้ย ผมคิดว่าผมหลบไม่ทันแล้วเมื่อกี้ เออ เออเออ เออ เออ มองไม่เห็นมองไม่เห็น เออ เออโอ้โอ้โหคิดว่าโดนคิดว่าโดนคิดว่าโดนไอ้ที่เราคิดว่าโดน เออเออ เออ เออ มึงโดนกูเออ เฮ้ยมึงโดนเออพังหายใจก่อน หา วัตชิวะเดสกา อือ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 ปับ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  เออ เออเออ
またですよ。
เจ็ดหมื่นไป
相手嫌いです。
เออ โอ้ยเจ้าโอ้โหไอสัตว์มีเออ มึงบ้าอะไรไอสัตว์ โอ้โห ไอ้กูเมมปากเออ มาเลยวะ เออ เออ ไอ้สัตว์มึงจะชะงักทำไมบ่อยๆอะ ฮะจะชะงัก เอ้ยโอ้โหมองไม่เห็นไอ้แบบ กูเกือบตายเพราะมึง เออ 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 ไหล มึงตายเฮ้อ
休んでなさい。
เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เอาน้อยหนาไปกิน เฮ้ยเฮ้ย เออลูกสุดท้ายตุ่มอีกครั้งหนึ่ง ตุ่ม เออ เออไม่ตายสักทีวะไอ้ โอ้ yes โอ้เหนื่อย ใช้เวลากี่ทีนะ สิบนาที เฮ้ยเหนื่อยชิบหาย ในที่สุด เหนื่อยชิบหาย วันละผ่าน วันละผ่านจริงๆนะทุกคนเป็นไงมาสำหรับการลงด่านของเราแค่ด่านห้านะนี่แค่ด่านเดียวนะครับทุกคนเออมันแน่นอนอยู่แล้วที่เราเอาตัว support กับท่าเอ่อธาตุกายภาพมาโซโล่แล้วมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเออใครเล่นได้เหมือนผมก็ลองดูนะเออแต่ผมขออนุญาตไม่เล่นต่อแล้วกันนะเพราะมันยากเกินไป เออ มาอย่างที่สัญญาผมจะให้พาไปดู status นะครับ
一緒にサボろうぜ。
status ผมผมมีดังนี้เลยครับ เอาน้องเปเปอร์ก่อนนะ เออ น้องเปเปอร์ผมอยู่ที่ Attack สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ กับความชำนาญอยู่ที่ สามร้อยสาม นั่นเองนะ เออ ส่วน skill ของผม เออ ตันหมดทุกอย่างนะฮะยกเว้น skill ธรรมดานะ skill ธรรมดายังไม่ครบนั่นเองนะ ส่วนแผ่นดิสของผมอยู่ที่นี่แหละฮะ อยู่ที่การควบคุม สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ความชำนาญมันไม่ได้เก้าสิบสอง นะครับผม อ่า แล้วก็น้องลูซี่เนี่ยอยู่ที่ Attack สามเกือบ สามพัน นะครับ แล้วก็ Critical Damage อยู่ที่ ร้อยสิบสอง พร้อมกับ Critical Rate อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับผม ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าดี ส่วนเอ่อ skill ของน้องเนี่ยยังไม่เต็มนะ อืม แล้วก็ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ยังไม่เต็มเช่นเดียวกัน แล้วก็ส่วนแผ่นนี้ผมจัดดังนี้นะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ผมจัดดังนี้เพราะว่าเอ่อออฟลองมันดีนะครับผม ก็ใครรู้ว่ามันดีแบบไหนก็บอกได้แล้วกันนะ อืม ส่วนแผ่น หก ของผมอยู่ที่ Attack สามสิบ แล้วก็แผ่น ห้า Attack เหมือนกัน แล้วก็แผ่นสุดท้ายอยู่ที่ Critical Damage นะครับผม อ่า ถือว่าดีนะครับผม ถือว่าดีเลย แล้วเป็นธาตุไฟด้วยนะครับผมอ่า
あら、プロ吉さん、
แล้วก็ใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับนี้
ごきげんようですわ。
see you again เรียนรู้ดูแลสุขภาพนะครับเจอกันครับผม ผมขอตัวพักก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย เหนื่อยจริงทำเป็นเล่น